อืม เอฟ ซี แหม่มาให้กำลังใจครับเด็กพี่น้อง เป็นตาย่านเลย เออทางใครทางมัน ยางลบก่อนพี่น้องลงน้ำก่อน เฮ้ย ลบก่อนพี่น้อง ลบกล้วยพี่น้องลบกล้วยกล้วยสีส้นเอานะ หนีลงน้ำพี่น้องหนีลงน้ำ
อ่าสวัสดีครับผม มื้อนี้ไอ้ท่านว่าสิมาดักปลาไหลพี่น้อง บังลั่นยักษ์นี่แหละ บังลั่นยักษ์ของไอ้ท่านว่านี่แหละ นี่ทั้งหมดห้าหลังครับผมบังลั่นสามบังแล้วอีจู่สองหลังครับผม มื้อนี้เป็นสูตรเหยื่อแบบว่า หอยเชอรี่ครับผมหอยเชอรี่ทุบๆแล้วก็ผสมไข่ครับผมผสมให้เข้ากันครับผม สูตรนี้ ช่อง YouTube ช่องหน้าหมายแนะนำมาครับผมน้าหมายบ้านทุ่งครับผมเพิ่นแนะนำมาว่าไอ้ใส่ไข่น้ำครับผมมันสิข้าวปลาไหลสิเข้าเร็วครับผม ปกติผมก็สิใส่แต่หอยเชอรี่เนาะทุบๆใส่เลยครับผม โอเคมื้อนี้ผสมไข่น้ำไปลุยกันครับผมว่าสิหมานบ่ ไป ไปหาดักก่อน
อ่าโอเคครับผมดักเรียบร้อยแล้วครับผมทั้งเบิดหาหลังเนาะกับไม้นี่ครับผมเป็นตะคืออยู่ครับผม ปีนี้พึ่งมานี่แหละ เดี๋ยวไว้รุ่นกันมื้อเช้าครับว่าสิหมานมาเนาะกับการดักปลาไหลครับผม มื้อเช้าเจอกันครับ สวัสดียามเช้า มายามบังลั่นพี่น้อง ดักปลาไหลเอาไว้เนาะ ทั้งเบิดหาหลังครับผม มีบังลังลั่นยักษ์สามหลังแหละอีจู่สองหลัง ไปรุ่นกันครับผมว่าสิหมานบ่เนาะกับไม้นี่โอเคครับผมไปลุยลุย บรรยากาศตอนเช้าพี่น้อง ดูมี เอฟ ซี ด้วย <laughs> เอฟ ซี เต็มเลยครับผมคุณ ฝูงควายไล่ทุ่งครับผม โอเครุ่นปลาไหลของเฮาดีกว่าครับผม ดักไว้ทั้งหมดแหละพุ่นยาวมาพุ่นทั้งเบิดหาหลัง ไปไปเบิ้งหนีหลังแรกก่อนครับผม หลังแรกครับผมเป็นในบังลั่น อยู่นี่หนึ่งหลัง อืม อืม อุ้ย ตึกตึกอยู่พี่น้องตึกเอ้าหนึ่งแต้มครับผม เห็นบ่ โอเค หลังแรกแหกมันพี่น้อง มา หลังที่สองครับอีจู่หลังนี่ ชวดว่าชวดว่าชวดชวดโอ้ สวยงามครับผม นี่ หนึ่งแต้มครับผม อีจูอีจูบ่ผิดหวัง อืม เอ้ย หลังแรกหมานหลังสองกับหมานเลยพี่น้อง ตัวงามครับตัวงาม สวยงามเลย หมานสองหลังเลยพี่น้อง แจ๋ว เดี๋ยวลุ่นต่อครับลุ่นต่อ อืม เอฟ ซี แม่มาให้กำลังใจครับได้พี่น้อง เป็นตาย่านได้ เออทางใครทางมัน ยางลบก่อนพี่น้องลงน้ำก่อน เฮ้ย ลบก่อนพี่น้อง ลบกล้วยพี่น้องลบกล้วย กล้วยสีส้นเอาคุณนะ หนีลงน้ำพี่น้องหนีลงน้ำ <laughs> ใส่เสื้อแดงพี่น้อง เสื้อส้มเสื้อแดง สีเด่นเป็นสง่าแล้วยางลบก่อนพี่น้อง หนีก่อน โอ้ย โมเมนต์ เอฟ ซี แล้วเนี่ยนี่ สีมาส้นเฮาตัวนี้ <laughs> คุณยังอยู่อยู่ โอเคโอเค ไปแล้วครับผมไปแล้ว เอฟ ซี แนวไหนบุนี่ <laughs> มันดุเด้ โอ้ย เฮ็ดคลิปบ่มันเลยเพิ่นว่า <laughs> เอฟ ซี บอกเดี๋ยวส้นเอาเลยเพิ่นว่า <laughs> โอ้ยมามาเสียให้มันมันซั่น มา รุ่น บังลั่นต่อครับผม อยู่นี่หลังหนึ่งครับผม หมานสองหลังเลยเนาะ <laughs> ลืมเลย หลังสามครับ อ้าวเบาแวงพี่น้อง โอ้เงียบครับผม หลังนี้แห้วครับผม ดักไว้คือเก่าครับ ดักทิมไว้เดี๋ยวก็มายาม เดี๋ยวก็มาติดคือเก่านะ อ่ะโอเค ไป เหลืออีกสองหลังครับผม มีอีจู่หลังหนึงแหละกะ บังลั่นหลังหนึง มาหลังนี้ไออีจู่ครับผม ใส่ไว้ร่องน้ำปากทาง วังยาแลนลงพุ่นแหละ ย่านกล้วยส้นแลนลงพุ่น <laughs> เสือเฮาเด่นผด มา มีไหม อู้อู้อู้ สองแต้มพี่น้อง เอา นี่สองแต้ม นี่สวยงามครับผม อืม ใส่สวยเลยครับใส่สวย อุ้ยตัวนี้ตัวใหญ่ผิดสีเหลืองเลย ใส่สวยใส่งามพี่น้อง <laughs> เอฟ ซี เอฟ ซี มาให้กำลังใจหมานเลย นี่ โอ้ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเทไปเทเบิ้งไอ้ปลาไหลงามๆน้ำกันครับ โอ้สุดเหยื่อครับผมสุดเหยื่อน้าหมายครับผมสุดยอดเลย มังลั่นครับหลังสุดท้ายครับผม มา มีรุ่นครับหมายนี่มีรุ่น หลังสุดท้าย ขึ้นหนักหนัก โอ้ย หนักน้ำ อ่าแห้วครับผม ฮะจังไหนกับหมานครับผมหมานสามหลังอยู่ครับผม เดี๋ยวเทเบิงปลาไหลงามๆน้ำกันครับ มาพี่น้องเบิ้งปลาไหลน้ำกันครับผม บังลั่นก่อนหมานสามหลังมือนี่ใส่ทั้งหมดหาหลัง เดี๋ยวเดี๋ยวมีมาแก่มือ ใส่สวยใส่งามครับผม อันนี้หนึ่งแต้ม อันนี้สองแต้ม สี่แต้มมือนี่สุดยอดเลย ใส่สวย อ่าใส่งามๆครับผม โอเคสุดยอดครับผมสูตรเหยื่อหอยเชอรี่และกะไอ้ไข่เนาะตีตีแล้วก็ผสมกันครับผมมันสีข้าวปลาไหลเขาเรียกเอ้า ลอดถุงลอดถุงพี่น้อง ใส่จิ๋วนี่ โอ้ โอ้โอ้โอ้ ถุงขาด โอเคคลิปนี้ลาไปเท่านี้แล้วครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ครับผมเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย ไปเมนูเด็ดอีกแล้ว ชวด พี่น้องเอ้ย ปลาไหลสี่ตัวครับผมออกปองขาดตัวหนึ่ง <laughs> ถุงขาดครับผมจักออกตอนไหนวะนี่เหลือสามตัวเลยครับผมนี่ข้าไปงุ้มหอยอยู่ <laughs> อุ้ยหอยเชอรี่พี่น้อง มีแต่หน่วยใหญ่ๆ หอยจูบครับหอยจูบ สุดยอดครับผม เมนูมิตรแนวแซ่บๆอีสานบ้านเฮาครับผม